ลูกพ่อเก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเห็นไหมมา วันนี้ลูกชายคนโตของผมนะครับล้างจานครับผม เก่งมากครับผม เป็นคนที่เก่งที่สุด ลูกชายคนเล็กก็ ทานข้าวนะครับ ทานข้าวกับพิซซ่านะครับวันนี้ ในอีสานนะครับแต่ทานพิซซ่าครับผม อาตาสิลูกกินที่ลูกไปกินที่ กินดิ เก่งมากลูกเก่ง น้องชายก็เก่ง พี่ชายก็ล้างจานเก่งมาก เก่งทั้งสองคนเลย ต่อไปจะเป็นล้างน้ำนะครับล้างน้ำแฟบออกครับผม พี่แฟงเก่งมาก ครับผม ล้างทีละใบแก้วก่อน แล้วก็คว่ำไว้นะลูกนะคว่ำไว้นะครับ เออนั่นแหละเก่งมากลูก เก่งมากโอ้โหลูกชายเก่งที่สุด โอ้โห ถึงแม้จะตัวเล็กนะครับแต่ต้องใช้เก้าอี้ ขึ้นไปล้างจาน
เพราะว่าตัวเตี้ย
เพราะว่าจะเตี้ยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าก็เก่งอยู่นะครับ เพราะว่าเขาทำได้นะครับ
ตัวเตี้ยมาก
ครับผมน่ะความเทระใบ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับอีกสักหน่อยก็เสร็จแล้วลูกชายคนเก่งอ้าวไปกินข้าวลูกกินข้าวครับผมกินพิซซ่าลูก ไปกินพิซซ่านะครับ อ่าเก่งแล้วลูกนะคนเก่งนะ เห็นพี่ชายก็ล้างจานเสร็จหรือยังครับผมเสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยครับลูก
ลามกิ
เรียบร้อยอ้าวเสร็จแล้วครับโอ้ลูกชายผมเก่งมากครับผม